สำหรับชาวราศีกุมนะครับโชคลาภรวยนะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะทิศทางจะเป็นอย่างไรแหมไพ่สามดาบนี่ขึ้นมาเนี่ยผมก็ต้องพูดกันตามตรงนะเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นแนวทางของชาวราศีกุมเท่าไหร่นะครับแหมทำอะไรก็อาจจะแป๊กๆนิดนึงเนาะ จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบอกแม่อาจารย์ก็คนมันอยากซื้อนะซื้อแนวไหนดีอ่ะเขาบอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับนะคุณแม่นะครับนะเลขที่เกี่ยวกับคุณแม่ลองดูนะ นะครับแนะนำว่าผู้หญิงเนี่ยมักจะพอจะให้โชคให้ลาภชาวราศีกุมอยู่บ้างนะครับก็ซื้อล็อตเตอรี่กับผู้หญิงนะครับสูงวัยนะครับผิวค้ำๆหน่อยนะเขาบอกเดือนนี้เนี่ยจะหยิบจะจับจะทำอะไรเนี่ยเขาบอกว่ามันเหนื่อยนะจะทำอะไรเนี่ยผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ว่ารวดเร็วนะทันอกทันใจเท่าไหร่นะครับกว่าผลลัพธ์มันจะออกคุณต้องใจเย็นๆนะ เหนื่อยยากกว่าจะได้มานะเขาบอกว่าโชคลาภในเดือนนี้นี่แหมยากหน่อยนะครับสำหรับชาวราศีกุมเป็นกำลังใจให้ขอให้รวยให้รวยนะครับ